ธีการส่งขายและช่องทางการติดต่อนะคะ วิธีการส่งขายก็ 1เพิ่มเพื่อนในลิงก์ที่ป้านาถปักหมุดให้ข้างล่างนี้นะคะ เพิ่มเพื่อนมานะคะในแอปบ้านเขียว เพิ่มเพื่อนมาแล้วถ่ายรูปเหรียญที่ท่านจะขายเนี่ยค่ะท่านจะขายเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ท่านจะขายเหรียญแล้วท่านก็ถ่ายรูปส่งมาให้ป้านาถดู รับไม่รับป้านาถก็จะบอกเลย รับเท่าไหร่ ป้านาถก็จะบอกไปชัดเจนค่ะ รับหรือไม่รับรับราคาเท่าไหร่ป้านาถก็จะบอก นะคะ ถ้าท่านพอใจราคาที่ป้านาถเสนอไปนะคะได้ราคาพอใจแล้วถ้าท่านจะขายนะคะ ท่านก็บอกเลยนะคะ เดี๋ยวป้านาถก็ให้ที่อยู่ไปค่ะ ท่านส่งของมาของถึงแบบนี้นะคะ ของถึงแบบนี้เลยป้านาถก็จะเช็คของครบถูกต้องก็โอนเงินค่ะ ป้านาถชัดเจนที่สุดนะคะ รับอะไรราคาเท่าไหร่ป้านาถจะบอกหมด แต่ป้านาถบอกเลยว่าบางคนนะคะ เป็นบางคนนะคะ จะไม่รู้จักเหรียญที่ท่านมีอยู่อ่ะท่านจะเข้าใจผิด ท่านจะไม่รู้จักชื่อของเหรียญ เรียกไม่ตรงกันนะคะ บางอย่างนะคะ บางอย่างค่ะบางเหรียญคำเรียกสรรพนามของเหรียญนั้นบางทีจะไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นป้านาถจึงต้องให้ท่านถ่ายรูปส่งมาให้ป้านาถดูค่ะ เพราะ คำเรียกของเหรียญน่ะ บางท่านเรียกไม่ตรงกันจะเข้าใจผิดกันได้ค่ะ เพื่อป้องกันการเข้าใจผิด จึงขอดูรูป และจะบอกว่าเหรียญนี้เขาเรียกเหรียญนี้นะ ราคาเท่านี้เท่านี้นะอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อความชัดเจนเพื่อความ ไม่เข้าใจผิดกัน เพราะคนเข้าใจผิดเยอะมากค่ะ เยอะมากจริงๆ คนเขาไปเชื่อ บางเพจที่รับซื้อราคาเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยค่ะนะคะ ซึ่งมันไม่เป็นความจริง ของป้านาถเนี่ยราคาไม่สูง ราคาแพงขายไม่ได้ ราคาถูกขายได้จริงได้เงินนะคะ เอาง่ายๆเลยห้ามโอนเงิน ใครใครเขาบอกว่ารับซื้อราคาเท่าไหร่ก็ช่างนะคะ ตามใจแต่ถ้าให้โอนเงินคือมิจฉาชีพนะคะ ระวังอย่างเดียวคือห้ามโอนเงิน ให้ผู้ซื้ออะค่ะ เขาจะซื้อราคาเท่าไหร่เราไม่รู้หรอกแต่ ถ้าเขาให้โอนเงินเมื่อไหร่นั่นแหละค่ะ คือมิจฉาชีพนะคะ อันดับแรกก็คือห้ามโอนเงินให้ผู้ซื้อและจะไม่โดนหลอก จะไม่ถูกมิจฉาชีพหลอกลวงค่ะ หลักการง่าย ๆเลย และร้านป้านาถอยู่ตลาดไทยนะคะ อยากจะมาเจอตัวป้านาถเป็นๆนะคะ ทุกคน ตลาดไทยคลองถมจะมีเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัส เวลาบ่ายโมงถึง3 ทุ่มค่ะ เฉพาะอังคารพฤหัสเป็นตลาดนัดค่ะ หลายคนบอกผมไม่ว่างวันนี้ ผมว่างวันเสาร์อาทิตย์ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราว่างเมื่อไหร่ก็มาเจอกัน ถ้าไม่ว่างจริง ๆ ก็ส่งมาแบบนี้แหละค่ะ ของถึงก็โอนเงินง่าย ๆ ไม่มีปัญหาไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ค่ะ ก็อยากมาเจอ หลายคนอยากมาเจอเพื่อจะเจอเฉยๆ ไม่ได้อยากจะมาขายค่ะ อยากจะมาเจอ อยากจะมารู้ว่าเขารับซื้อจริงไหม มีตัวตนจริงไหม ได้ค่ะ มาหาได้นะคะ มาได้ มาเจอได้ค่ะ ตลาดไทยคลองถม หาคลองถมให้เจอนะคะ คลองถม อย่าไปขายผักผลไม้นะ อยู่คลองถมค่ะ คลองถมเป็นตลาดนัด มีเฉพาะวันอังคารและพฤหัส เวลาบ่ายโมงถึง 3 ทุ่ม ป้านาถจะอยู่ที่นั่นค่ะ มาเจอป้านาถได้นะคะทุกคน